ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร 063-078-4999 Line @sri_999 ด่วน เปิดคลิป นาทีชายชุดดำ บุกกราดยิง จุดรับส่งของให้ทหารชายแดนของกันจอมพลังกลางตลาดดังกรุงเทพ มีเจ็บเสียชีวิตหลายราย เปิดนาทีระทึก ชายชุดดำ ถืออาวุธบุกยิง จุดรับของส่งไปให้ทหารชายแดนของกันจอมพลังกลางตลาดดังกรุงเทพ ล่าสุดเวลาประมาณ 12:38 น.ค่ะ ทางด้านของเพจกันจอมพลังช่วยสู้ โพสต์ข้อความว่าตำรวจไปที่ตลาดอตก.ด่วนตรงจุดรับของส่งชายแดนของผม มีคนบุกเอาปืนเข้ามากดคนหลายนัด ตอนนี้กำลังเช็คว่ามีใครโดนบ้าง ต่อมาเวลา 13:01 น.นะคะ ก็โพสต์อีกครั้งค่ะว่าทุกคนอย่าเพิ่งโทรหาผม ผมต้องประสานเจ้าหน้าที่ตอนนี้รปภ.ดับ 3 แล้ว ผมขอทำงานก่อน หลังจากนั้นค่ะเวลา 13:10 น.โพสต์คนร้ายพร้อมระบุว่า ภาพชายก่อเหตุ บุกจุดรับของผมตรงตลาดอตก.ใครพบเห็นชายลักษณะนี้แจ้งเจ้าหน้าที่หรือแจ้งผมด่วน และล่าสุดก็มีรายงานอีกครั้งค่ะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิดล้อมตลาดอตก.แล้ว แต่ว่าคนก่อเหตุกดหัวตัวเองกลางตลาด ไม่พอก่อนจะกดหัวตัวเองเนี่ยกดผู้หญิงไปอีก 3 นะคะ และรปภ.ร่างดำตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 4 คนค่ะ
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษี1เท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสัก100,000เอาเสื้อไปเลยเป็น100ตัว
ค่ะ เจ้าของ 200 ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ